สวัสดีครับจะมารีวิวนะครับผมตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ delay นะครับ Shark DL1 นะครับตัวนี้เจ๋งมากๆนะครับสำหรับผมคิดว่าเป็น delay ที่หวานเหมือนสีเลยนะครับตัวนี้ก็จะมี time นะครับ time ก็คือถ้าเราปรับตัวนี้มันก็จะช้านะครับอย่างเช่นประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตปรับทุกอย่างไว้ตรงกลางก่อนนะ รีวิวเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นถ้าเราปรับ time ไว้ ถ้าเราปรับไว้ประมาณ9โมงเนี่ยมันก็จะช้าอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเราหมุนขึ้นนะครับเที่ยงนะครับจะเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราเยอะๆนี่ก็จะเร็วมากเลย เป็นประมาณเป็น reverb ก็ได้นะครับผมก็จะแล้วปรับแล้วแต่เพลงนะครับแล้วแต่เพลง ประมาณนั้นเลยนะครับผมต่อมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น repeat นะครับ repeat นี่คือเสียงตามนะครับถ้าเราปรับน้อยๆมันก็จะตามน้อยมากๆครับประมาณ ทีสองทีนะครับอย่างเช่น ประมาณ 2-3 ทีนะ ก็จะตามน้อยนะครับถ้าผม เพิ่มมานะครับก็จะตามเยอะขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ นะฮะตอนตามกำลังนี้กำลังดีครับ ถ้าเราปรับเยอะนะครับจะตามแบบยาวๆเลยนะประมาณนั้นนะ ใช้ได้ครับตัวนี้ โอเคนะครับประมาณนั้นนะเอาไว้ตรงกลางนะครับต่อมานะครับตัวนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ mix นะครับ mix ก็คือความดังเบาของ delay นะครับถ้าเราปรับเนี้ยน้อยเนี่ยเสียง delay ก็จะเบามากนะครับเสียงตามนะ แต่ถ้าเราปรับเยอะนะครับมันก็จะดังขึ้นมา ถ้าเราปรับเนี้ยเสียงอาจจะดังกว่ากีตาร์นะ เนี่ยครับสมมติเราดีดทีแรกผมจะดีดนะ ประมาณนั้นนะครับผมก็เอาเล่นพวก dot พวกอะไร ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเป็นโทนนะครับ อันนี้เจ๋งมากเพิ่มโทนมานะครับ เสียง delay นะครับ ถ้าเราปรับประมาณนี้โทนเสียงที่ตามมามันจะออกทุ้มๆนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเราเพิ่มขึ้นมานะครับ เสียงตามก็จะแหลมขึ้นนิดนึง ถ้าเราเพิ่มขึ้นนะครับ เสียงตามก็จะแหลมไปเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครสนใจตัวนี้นะครับ ก็ผมขายอยู่นะครับ เป็นมือสองนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ